ขณะนี้เราก็มาเก็บเห็ดนะคะ กับแม่ แม่พามา ข้างทางก็เป็นป่าเห็ดนะคะ เห็ดตับเต่าหรือเห็ดผึ้ง ไปย่างไปแบบนี้ นี่เราก็มาหาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ ก็ได้บ้างค่ะ นี่ค่ะ ได้นิดหน่อย แดดร้อนมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้วย ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้เห็ดมาแล้ว มีดอกใหญ่ด้วย
โอ้ยหายากอยู่เด้อ
ใหญ่โอ้ยแกนดีแกงสดฮ้อนๆใส่น้ำอย่านั่งขุนๆใส่ผักอีตูสดโกกโกก
มันบ่หาง่ายดิ
นี่จ้า นี่แม่พามา นี่จ้าเห็ด โอ้
มานะแม่สอนบ่ได้ดอก
เห็ดผึ้ง
เขาต้องมานะผู้เขาได้